ยึดเรือยอร์ชพันล้าน ปปง.เชือดแก๊งสแกมเมอร์ลากของหรูจากเลือดคนไทยปฏิบัติการยึดทรัพย์หยุดโลกเมื่อปปง.ลากคอเรือยอร์ชพันล้านจากแก๊งสแกมเมอร์ในขณะที่คนไทยตาดำๆต้องก้มหน้าทำงานหาเช้ากินค่ำหรือบางคนต้องหมดเนื้อหมดตัวเพราะหลงเชื่อกลลวงทางโทรศัพท์แต่รู้หรือไม่ว่าอาชญากรเบื้องหลังเขากำลังเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองขนาดมหึมาที่เราจินตนาการไม่ถึงล่าสุดวาระแห่งชาติที่รัฐบาลประกาศสงครามกับอาชญากรรมไซเบอร์ไม่ได้เป็นแค่เสือกระดาษอีกต่อไปเมื่อปปง.งัดไม้แข็งสั่งเชือดไก่ให้ลิงดูด้วยการยึดทรัพย์สินชิ้นยักษ์ที่สะท้อนถึงความอู้ฟู่ของขบวนการนี้ได้เป็นอย่างดีที่สุดนั่นคือเรือยอร์ชหรูระดับซุปเปอร์คาร์ทางน้ำมูลค่ากว่าพันล้านบาทที่ได้มาจากการรีดเลือดจากปูของพี่น้องประชาชนเปิดสเปคของกลางความหรูหราที่แลกมาด้วยความผิดไม่ใช่เรือประมงหรือเรือสปีดโบ๊ทธรรมดาแต่ของกลางชิ้นล่าสุดที่เลขาธิการปปง.นายเทพสุบวรโชติดาราเซ็นคำสั่งยึดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2568 คือสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งที่ยากจะปฏิเสธนี่คือรายละเอียดของทรัพย์สินที่ถูกยึดคำสั่งยอยักษ์ 302/2568 ประเภทเรือสำราญส่วนตัวชื่อเรือ ATLAS รุ่นปี 2017 สัญชาติเคแมนไอซ์แลนด์สวรรค์ของการเลี่ยงภาษีและฟอกเงินมูลค่าประเมิน 1,125 ล้านบาทพร้อมอุปกรณ์ความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันขุดรากถอนโคนจากนางสาวแตงไทยสู่เครือข่ายหมื่นล้านการยึดเรือครั้งนี้ไม่ใช่การสุ่มเจอแต่เป็นการขยายผลจากการเกาะติดเส้นทางการเงินของเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติโดยตัวละครหลักคือนางสาวแตงไทยกับพวกซึ่งพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการฉ้อโกงประชาชนเป็นอาชีพนายวิทยานิติธรรมโฆษกปปง.ยืนยันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่การยึดเรือลำเดียวแต่เป็นภาพรวมของการปราบปรามขบวนการนี้ปปง.ได้ยึดและอายัดทรัพย์สินไปแล้วมหาศาลรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้จากเครือข่ายนี้สูงกว่า 1,165 ล้านบาทตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นว่าขบวนการนี้ดูดเงินออกจากระบบเศรษฐกิจและกระเป๋าคนไทยไปมากขนาดไหนกฎเหล็กปปง.ยึดก่อนเคลียร์ทีหลังงานนี้ปปง.ใช้ยาแรงตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน 2542 มาตรา 48 วรรค 2 ซึ่งให้อำนาจจัดการกับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดได้ทันทีมาตรการยึดทรัพย์สินไว้ก่อนชั่วคราวมีกำหนดไม่เกิน 90 วันทางรอดของผู้ถูกกล่าวหาหากมั่นใจว่าเรือลำนี้ได้มาโดยสุจริตไม่ได้เอาเงินโกงใครมาซื้อให้รีบหอบหลักฐานมายื่นคำร้องขอเพิกถอนคำสั่งต่อเลขาธิการปปง.เส้นตายภายใน 30 วันนับจากวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งบทวิเคราะห์เชิงบูรณาการการยึดเรือยอชต์ ATLAS ครั้งนี้เป็นหมุดหมายสำคัญที่ส่งสัญญาณไปยังเหล่าบัญชีม้าและบอสใหญ่ของวงการสแกมเมอร์ว่าประเทศไทยไม่ใช่ safe zone สำหรับการฟอกเงินอีกต่อไปการที่รัฐบาลประกาศในเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติและมีการยึดทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลคืนมาได้ไม่เพียงแต่เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของอาชญากรแต่ยังเป็นความหวังว่าทรัพย์สินเหล่านี้จะถูกนำมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายหรือนำเข้าเป็นรายได้แผ่นดินเพื่อพัฒนาประเทศต่อไป แทนที่จะปล่อยให้ลอยลำอยู่กลางทะเลเพื่อความสุขของโจร บทสรุปปฏิบัติการครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ต่อให้คุณจะฟอกเงินไปเป็นเรือหรูเปลี่ยนสัญชาติไปอยู่เกาะไกลโพ้นแค่ไหน แต่ร่องรอยการเงินยังเป็นหลักฐานที่มัดตัวได้เสมอ สุดท้ายความรวยที่ได้จากการโกงคนอื่นก็เป็นแค่ความสุขชั่วคราว บนหายนะที่ถาวร คุณคิดว่าทรัพย์สินมากกว่าหมื่นล้านที่ยึดได้มานี้ รัฐบาลควรจะมีมาตรการจัดการอย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ที่เคยตกเป็นเหยื่อ ลองเสนอไอเดียกันเข้ามา สืบจากข่าวรายงาน